สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศิวรรณ พุ่มจำปาค่ะ วันนี้ก็จะมาท่องกลอนแปดนะคะ ครานี้มีทุกข์แท้โทมน หมองหม่นหทัยใหญ่มหันต์ เพราะพรากมิ่งมิตรใจไปไกลกัน ซ้ำมิทันสั่งลาฝากอาลัย คามีกรรมเคราะห์เข้าพระเสาร์แทรก นั่งนอนแบกโศกาชลนาลัย ถ้าหมดเคราะห์จะได้มาพบยาใจ ขออย่าได้เคืองขัดหัตถยา ครานี้มีทุกข์แท้โทมน หมองหม่นหทัยใหญ่มหันต์ เพราะพรากมิ่งมิตรใจไปไกลกัน ซ้ำมิทันสั่งลาฝากอาลัย คามีกรรมเคราะห์เข้าพระเสาร์แทรก นั่งนอนแบกโศกาชลนาลัย ถ้าหมดเคราะห์จะได้มาพบยาใจ ขออย่าได้เคืองขัดหัตถยา ครานี้มีทุกข์แท้โทมน หมองหม่นหทัยใหญ่มหันต์ เพราะพรากมิ่งมิตรใจไปไกลกัน ซ้ำมิทันสั่งลาฝากอาลัย คามีกรรมเคราะห์เข้าพระเสาร์แทรก นั่งนอนแบกโศกาชลนาลัย ถ้าหมดเคราะห์จะได้มาพบยาใจ ขออย่าได้เคืองขัดหัตถยา ขอบคุณค่ะ